สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะแหม่มก็จะชวนเพื่อนๆนะคะ มาทำแกงจืดนะคะ ผักขม พอดีแหม่มทำคลิปเต้าหู้ไข่ไปนะคะ ก็เลยว่าจะทำแกงจืดทาน แต่ว่าของก็ไม่ได้ครบอะไรหรอกนะคะ ก็ทำตามที่มีแต่ว่าก็ทำให้มันน่าทานนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันนะคะ ก็จะใส่รากผักชีนะคะ กระเทียมพริกไทยตำค่ะ ต่อไปนะคะก็จะใส่ผงปรุงรสเห็ดหอมนะคะ ค่ะ ก็จะใส่เกลือนะคะ ต่อไปนะคะก็จะใส่หมูสับค่ะ ที่หมักซีอิ๊วขาวลงไปนะคะ ค่ะ ก็จะปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว ค่ะ พอน้ำเดือดหมูเริ่มสุกดีแล้วแหม่มก็จะใส่ผักไปค่ะ นี่ใส่ผักขมนะคะ ภาษาญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่าผักโฮเล้งโซนะคะ ผักอันนี้ใส่ไปแล้วเดี๋ยวเขาก็หด ค่ะ พอเสร็จแล้วแหม่มก็จะใส่เต้าหู้ไข่นะคะ ที่แหม่มทำเตรียมเอาไว้นะคะ ก็ใส่ลงไป ค่ะ แค่นี้นะคะ ก็เสร็จแล้ว แกงจืดแบบง่ายๆนะ แหม่มไม่ใส่น้ำตาลนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวได้ความหวานจากผักแล้วค่ะ ค่ะ ก็มาตักใส่ถ้วยกันนะคะ นี่ก็ทำแบบง่ายๆนะคะ ตักใส่ไปเลย เต้าหู้ไข่แหม่มก็ทำคลิปแล้วนะคะ อันนี้เป็นมีวิธีทำทั้งแบบต้มแล้วก็แบบนึ่งนะคะ เต้าหู้ไข่เนี่ยค่ะ เราก็ทำแบบง่ายๆนะคะ ไม่ได้ทำยุ่งยากอะไร แล้วสุดท้ายก็เดี๋ยวโรยกระเทียมเจียว กากหมูกระเทียมเจียวสักหน่อยค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้ว ค่ะ แล้วก็โรยกากหมูกระเทียมเจียวหน่อยนะคะ ถ้าสนใจคลิปวิธีทำอาหารอื่นๆ ก็เข้าไปดูใน YouTube ได้นะคะ แหม่มมี Channel ของแหม่มนะคะ ก็มีอาหารไทย อาหารญี่ปุ่น ขนมนะคะ 500 กว่าคลิปแล้วค่ะ ก็เข้าไปดูได้ หรือว่าสนใจแลกเปลี่ยนประสบการณ์อยากจะคุยกันนะคะ ก็เข้าไปในกลุ่มของแหม่มได้นะคะ ปลูกผักทำอาหารนะคะ แล้วแหม่มก็จะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ แต่ว่าไม่ให้เข้าไปขายของนะคะ ให้เข้าไปพูดคุยกัน แล้วก็ติดตามกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ใส่พริกไทยนิดหน่อย